สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกินไหมเธอก็จะนำเมนูหมูอีกเมนูหนึ่งมานำเสนอนะคะ หมูพริกทอดค่ะ จะเป็นยังไงบ้างก็ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็เอาหมูสับติดมันเล็กน้อยนะคะ เอามาปรุงรสค่ะ ใส่กระเทียมสับนะคะ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น แล้วก็ผงฟูปลายช้อนค่ะเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยพริกหวานของเราค่ะ ใส่ สองสาม สีได้เลยนะคะ แล้วเราก็นวดนวดขยำขยำให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ พริกหวานนะคะก็จะไม่ค่อยเผ็ดสามารถทานได้ปกติเลยค่ะ จากนั้นเติมวุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ เพื่อความมีอรรถรสในการทานนะคะ สำหรับวุ้นเส้นก็จะเป็นวุ้นเส้นสดนี่แหละค่ะ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ นวดให้ทุกอย่างเข้ากันเป็นอย่างดีนะคะ จากนั้นเราจะนำไปแช่ไว้ในช่องฟิตนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เมนูนี้สำหรับเด็กโตทานได้เลยนะคะ เพราะว่าพริกหวานเขาก็จะไม่เผ็ดค่ะ นี่เอาไปแช่ไว้เลยค่ะ ครึ่งชั่วโมง ครบแล้วมาดูกัน เราก็จะนวดต่อสักหนึ่งนาทีนะคะ อ่ะ นวดต่อหนึ่งนาทีเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดกันค่ะ สำหรับการทอดนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันทำให้น้ำมันร้อนจัดก่อนค่ะ แล้วก็ลดไฟลงเหลือไฟกลางนะคะ นี่เราก็จะปั้นประมาณแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับทอดมันนะคะ หรือว่าเป็นการทอดหมูทั่วไปนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ไปตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันของเราลงไปนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนจัดเต็มที่แล้ว เราก็ลดไฟลงเป็นไฟกลางค่ะ นำหมูของเราลงไปทอดเลย นี่แบบนี้นะคะ ยังไม่ต้องไปคนนะคะ ก็ปล่อยเขาไว้แบบนั้นเลยล่ะค่ะ จนกว่าเขาจะเหลืองอีกด้านหนึ่งแล้วค่อยมากลับด้านนะคะ นี่แบบนี้เลย อ่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ก็เริ่มเหลืองแล้ว เราก็จะทอดให้เขาเหลืองเลยล่ะค่ะ เหลืองทองเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเหลืองทั้งสองด้านแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ นี่ เมนูนี้สามารถทานเป็นของว่างก็ได้นะคะ หรือว่าทานเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้หมูทอดพริกของเรา หมูทอดพริกหวานนั่นเองละค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกินไหมเธอ แล้วก็ช่องกินไหมเธอทาง YouTube ด้วยนะคะ ทาง TikTok แล้วก็ Instagram ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ